เป็นหวัด
เป็นทำไมอ่ะ
ก็ไปตากฝนมาโยม
เอาแล้วตักทำไม
ก็ไปบิณฑบาตนะโยม
บิงทำไมอ่ะ
อืม
คิดยังไงอ่ะเป็นหวักอ่ะ
อ่ะ
ทำไมไม่เป็นผู้ใหญ่บ้างเงินเดือนห้าพันกว่าแล้วนะ อยู่ดีๆเป็นหวัก เอาเซลล์ส่งไหนเครียด นี่พ่อแม่จะเสียใจไหมถ้ารู้ว่าเราเป็นหวักเนี่ย แล้วพาลูกวักจะมีใครนับถือเราไหม ทำไมไม่เป็นผู้ใหญ่บ้างไต่จากผู้ใหญ่บ้างก็เป็นอบตเป็นสจสขแล้วสมัครลงสสอยู่สสแล้วอยู่ฝ่ายรัฐบาลก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐมนตรีกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งรวยแน่นี่กว่าเป็นหวักเยอะเลย
นี่เป็นหวัดคือไม่สบายอ่ะเป็นหวัดไม่ได้เป็นนักการเมือง
ก็นั่งไงก็อยากให้เป็นนักการเมืองเอาเป็นหวักทำไมอ่ะ
เอาก็คนเขาเจ็บป่วย
แล้วต้องทำไมต้องเจ็บด้วยอ่ะ
เอา
คนอื่นไม่เห็นมีใครต้องเจ็บมั้งเรา
อืม
เออหลวงหลวงหลวงพี่มีกิจนิมนต์ด้วยนะครับวันนี้
มีกิจนิมนต์อย่างนั้นก็เดี๋ยวให้คุยกับเจ้าพันไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวอาตมาจะขอ
เอ้ว่าไม่อยากคุยกับไอ้เหี้ย
อ่ะ
คุยกับพังไม่มีสาระโอ้ยอยากจะคุยกับหลวงน้อง ไม่ทราบว่าหลวงน้องจะไปไหนอ่ะ
มีกิจนิมนต์
เดี๋ยวว่าไปส่ง วันนี้คุยกันให้สะใจเลยนั่งๆเจอกันอ่ะ ไหนๆมาแล้วก็ไม่อยากให้เสียเที่ยว
อืม
ตั้งใจจะมาทำบุญ เห็นหน้าอย่างนี้ใจบุญจะบอกให้
โอเค
เฮ้
อืม
วังไหนใช้เงินแต่ต่ำกว่าแสงจะเป็นไข้
โอ้เฮียไม่เป็นไรหรอกมั้งเฮียเก็บตังค์ไว้ซื้อเสื้อผ้าใส่ใหม่ดีกว่ามั้ง
เอาทำไมอ่ะ ช่วงนี้ไม่รีตรงไหนอ่ะ
นี่ชุดนี้
คงมีเงียง
อ๋อชุดนี้ชุดแนวแนวแนว
แนวอะไร
แนวบ้า แนวใหม่ลูก
นั่นทำไมเป็นพระโกกแล้วเนี่ย
<laughs> ล้อเล่นกันนะโยม
รู้ว่าล้อเล่น ทำไมใช่เป็นพระละไงท้องหิงหิง
โอ้ย
นี่ สี่ล้านถ้าเข้าแจ็คพอตเผลอๆมีทั้งสามสี่สิบล้านจะบอกให้
เออเจริญพรนะโยมนะ แต่ถ้าว่าการทำบุญเนี่ย
มา
ไม่จำเป็นต้องทำมากมายขนาดนี้หรอกโยม
เอาทำไมอ่ะ
นะทำสักสี่ซ่าห้าร้อยก็พอนะโยม
เอาแล้วสีล่างนี่เป็นยังไงอ่ะ
มันลมๆแรงๆนะโยม
สีล่างนี่ลมลงแรงอยากได้สี่ซ่าห้าร้อย ไอ้สี่ซ่าห้าร้อยนั่นก็ยังลมลงแรงสี่สิบนี่ได้นี่นี่ เอาไปก่อนเลยอันนี้แค่ซิมเปิ้ล
เจริญพรโยมอ่ะ
สี่สิบ
เมื่อทำบุญแล้วก็ รับพรนะโยมนะ
ไล่ไม่มึงถูกชะตา
ตั้ง ตั้งจิตอธิษฐานโอ้ย เออไปชกครั้งนี้ขอให้ประสบความสำเร็จขอให้ได้แชมป์กลับมานะโยมนะ
พี่
อ่ะ อะไรนะ มีปัญหากันอีกแล้วล่ะ
เร็วสิลูกพี่เร็ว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 
มันมันมันมีเรื่องอะไรกันนักหนาวะ
โอ้ยหมดแต่ช้าอยู่นะเร็วมาเร็วมาเร็วพี่เร็ว
อ้าวเฮ้ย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 
ไปเร็วลูกพี่เร็ว
อะไรจะไปไหนเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไปสิ
มันมีเรื่องอะไรกัน
โอ้ยไม่มีเรื่องจะมาลากไปทำไมแล้วไปแล้วไม่ต้องถามไปเร็วเร็ว
โอ้ยตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเฮ้ย
เอาเฮ้ย ให้ไปไหนอ่ะ ให้ไปไหนได้ยังไงโอ้โห อภินิหังจริงๆ กลับแค่สำคัญเงยหัวมาไหเลย เจอหน้านี่ต้องจับเลี่ยมแขวนคอแล้วนี่พระเทเท เอาแต่เงินไป ลอตเตอรี่ก็ไม่เอาไปสุดยอดสุดยอดเจนจาน